คำเตือน วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะ มื้อนี้มีแนวทางของพี่เพชร พี่เพชรเพิ่นเปิดตัวกับผมเป็นงวดแรก สิมานำเสนอแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เอาก่อนสิไปให้แนวทางมาเบิ่งลาวพัฒนาวังค่ำก่อนวันที่ 12 51นี่เข้าอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแม่นจะเจาะตัวเด่น ตัวเจาะบ่เข้า วิ่งรูดเข้าหนึ่ง วิ่งรูดนี่20 งวดซ้อน นี่งวดที่ 20 เดี๋ยวตามต่อวันพุธ วันพุธงวดที่ 21 มาตามต่อเจาะรูดสิเดินไปได้ไกลส่ำใดค่อยมาเบิ่งกัน เสียดายผมก็บ่ได้ซื้อตัวนี้ ผมก็ซื้อแต่ตัวนี้ บ่คิดว่าตัวเก่ามันสิออก เห็นบ่ ไอ้หลัก ใส่สูตรหลัก 10 มาประกบเอา ออกหลัก 10 5 7 หลัก 10 มาสองตัว มาทั้ง 5 มาทั้ง 7 เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดที่ 21 สิเข้าบ่ ไปตามชมกัน มื้ออื่นสิลงคลิปให้ สำหรับมื้อนี้ก็เอาของพี่เพชรไปก่อน แล้วก็มีนำเสนอ แล้วก็มื้ออื่นสิลงคลิปนี้พร้อม วิ่งบนอย่างเดียว นี่แหละ บนอย่างเดียวก็เลขคงที่ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นสิลงคลิป แต่ว่าเลขมันสิหลายโต 15 โต แต่ว่าสิตัดให้เหลืออยู่สี่โตคือเก่า เดี๋ยวเอาตัวตัดมาตัด แต่แนวพวกแนวแนมไปแล้วก็เข้าดี เข้าบนเข้าล่าง สูตรนี้เอาออกมาจากสมุดเล่มเก่าเล่มแรก ก็เลยเอามาคัดไว้ในเล่มใหม่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลง แต่มันสิหลายตัว หากแต่ว่าพลาดหน่อย สิคัดให้เหลือสี่ห้าตัวคือเก่านั่นแหละ มื้ออื่นก่อนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเลขพี่เพชรสิให้หยังมื้อนี้ เพิ่นอยากเสนอแนวทาง ผมก็เลยเอาจัดให้ มา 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 รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16/2/67 เลขเด่นเลขเด่นเลขเด่น เลขเด่นเป็นไหมา มี3กับ9เลขประกบกสิมี เลขติด 0 5 7เพิ่นเห็นเน้นไว้ที่3เพิ่นเห็นเน้นไว้ที่3เลยพี่น้องมาจับคู่ จับคู่ ก็จะได้0 3 5 3 7 3 0 9 5 9 7 9เลขเด่นเลขเด่นเพิ่นสิจับให้3คู่เด้อพี่น้อง เลขเด่นก็คือ3 5 3 7 3 <coughs> เดี๋ยวสิเขียนให้ พี่เพชร เลขของพี่เพชรเด้อเพิ่นอยากวางแนวทางก็เลยจัดให้เพิ่น แคปหน้าจอพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งงวดแรกว่าจะออกไปทางไหน เพิ่นให้แนวทางมาแบบนี้ เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อตัวนี้ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นผมจะลงคลิปให้สูตรนี่ มื้ออื่น มื้ออื่น เดี๋ยวสิมีสรุปโค้งสุดท้ายนำ มื้ออื่น มื้ออื่นสิลงสูตรนี้ให้ เลขหลายตัวอยู่เด้ เดี๋ยวสิตัดให้ สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ สูตรนี้ส่วนมากสิออกล่างนะพี่น้อง เห็นบ่ มื้ออื่นสิลงสองคลิป สองสูตร สูตรที่แรกเป็นสูตรบน สูตรนี้สิเป็นส่วนมากสิออกล่าง มาทางล่าง มาทางบน สูตรนี้ คือเอาหลัก 10 มาประกบกับเลขคงที่ นี่แหละ มื้ออื่นผมสิประกบให้แล้วก็ตัด ตัดให้เหลือสี่ตัว แล้วมาตาม แล้วมาเบิ่งกันว่า มันสิแม่นบ่ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง งวดแรกก็พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ข้อยเฮ็ดมาได้หลายงวดแล้วล่ะ แต่ส่วนมากมันอยู่เล่มเก่า ข้อยเลยบ่ได้เอาขึ้น บ่ได้เอาขึ้นมา ข้อยหาบ่พ้อคือกัน เอา ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าบ่ถูกใจก็เลื่อนผ่านก่อนก็ได้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ